หน่อไม้จ้ะ
หน่อไม้นี่นะค่ะ ยายติ๋มรบกวน70 บาทนิดนะคะอันนี้
พี่ติ๋มแล้วพี่อยู่นี่เนี่ย
ต้องให้เอพีมันยกได้เรื่องน้ำไม่ต้องห่วงเดี๋ยวใส่ให้ขอใส่เนื้อก่อนเพราะเนื้อมันสำคัญ น้ำจะเอามากเอาน้อยบอกเลยเต็มถ้วยได้เลย
พอแล้วจ้ะ
ค่ะ เดี๋ยวตาจะหลับก็ไม่ใช่อะไรหรอก
อันนี้คือทำอะไรเหรอป้าติ๋ม
แกะทุบให้เขาหน่อยอะตามหลักต้องแกะให้แกนะเพราะแกคนแก่ แกงส้มใช่ไหมพี่แกงส้มกับมัสมั่นนะเปิ้ลขอแกงส้มกับมัสมั่นผัดสตอ
ตัวนะ
เออ
ตัวเท่าไหร่
70 คนแก่นะ วันนี้ไม่มีผัดอะไรให้กินเลยเดี๋ยวเอาผัดวุ้นเส้นโบราณอย่าเพิ่งนะ
สตอ70แกงส้ม50ผัดขิง50
มัสมั่นไข่ มัสมั่นที่ข้างหน้า
ติ๋มกะหรี่หมดแล้ว
มีค่ะมี รอมีค่ะมีค่ะ
ขายอะไรอ่ะ
แล้วผู้ขายขนมเบื้องยาย
แล้วก็ สตอให้นะ นี่ไงมาตรงนี้
แกะก้างให้ลูกค้าด้วยใช่ไหมป้า
ก็ คนแก่ ชอบกินแต่ว่า มันไอ้นั่นขอให้แกะก้างกลางให้หน่อย ตาอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเจ๊มาเอาวุ้นเส้นโบราณแถมตา อย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งหลับ
ตอน20 บาท
ตอน20 บาท กะหรี่ปั๊บได้ไปยัง
580
กะหรี่ปั๊บได้ไปยัง
ได้แล้วมันตัดแล้วนะ นู่นวัด
ไม่เป็นไร
กัลยานู่น
ไปถึงแล้วก็แล้วไปสิจะมาอะไรล่ะ ไม่ต้องให้นั่นเลยไม่ต้องไปตื่นเต้น ถึงแล้วก็แล้วกันเอานี่ไปฝากญาติด้วย
ครับผม
เดี๋ยวจะง่วงนอนแล้ว แล้วตาไม่กินข้าวเหรอ ไม่กินข้าวเหรอ เอาข้าวอะไรกินมะผมจะใส่ให้ไปกินก่อนวุ้นเส้นอร่อยเอามะ นะเอาวุ้นเส้นนะ
มาเหลือกล่องเดียวแล้ว
แล้วกลับบ้านไปนอนเลยป่ะเนี่ย เดี๋ยวให้พี่เปิ้ลไปแลก พี่เปิ้ลไปแลกไอ้น้านั่น ตานี่ของตานะ
ครับผม
แขวนดีๆ แขวนเรียบร้อยนะ อันนี้ของตานะ
ครับผม
พรุ่งนี้ขนมจีนป่ะป้า
เอาค่ะ ค่ามะนาวกี่ตังค์
ไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้รวมทีเดียว
รวมทีเดียวอีก เดี๋ยวไม่มีตังค์ให้อีก
มันกลัวหนูคนเดียว ยาย
น้าปาน อันนี้ 100 เดียว อันนี้ 100 เดียว
และอันนี้ 100 หนึ่ง
อันนี้ 100 เดียว อย่าเพิ่งไปนะ เดี๋ยวติ๋มแถมวุ้นเส้นไปให้กินนะ